สวัสดีครับลุงวีที่ลุงวีมาตบพี่ศรีเขาเนี่ยลุงวีมาตบเขาในฐานะอะไรเรื่องอะไรครับ
มาฐานะเพื่อตบไอ้นักร้องให้มันหยุดร้องสักที
อยากจะตบนักร้องทำไมไม่ไปตบตามค่ายเพลงอะครับ
นายนี้เป็นนักร้องดังกว่านักร้องแรปนักร้องลูกทุ่งเกินไป เหตุผลนี้ผมจึงมาตบสั่งสอน
อ๋อเพราะว่าพี่ศรีก็เป็นคนดังร้องดีแบบเพลงแรปเพลงลูกทุ่งใช่ไหมแล้วที่มาเนี่ยลุงวีบังเอิญมาหรือว่าตั้งใจมาตบ
ผมเฝ้ามาแอบดู
แสดงว่าลุงวีรอมานานแล้ว
รอมาแล้วตั้งแต่สามสิบ
โหตั้งแต่วันที่สามสิบเลยอะครับเออพี่ศรีแล้วพี่ศรีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เจ็บปวดพอสมควรฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ศรีท้อไหม
ถามว่าท้อไหมไม่ครับ คนอย่างศรีสุวรรณไม่มีคำว่าท้อเรื่องประเภทนี้
ลุงวีถามตรงๆเลยนะแบบตรงๆว่าที่มาเนี่ยใครเขาฝากมาใครเขาสั่งมาหรือเปล่า
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนิทกับผมเขาก็ฝากมาตบด้วย
อุ้ยอย่าไปยุ่งเขาเลยเรื่องตำรวจอ่ะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วกันผมถามว่าก่อนหน้าเนี่ยลุงวีเคยตบใครมาก่อนไหม
ผมจะตบไอ้แลมโบ้ไอ้แลมโบ้มันต้องชั่วที่สุดผมจึงตบ
โอ้โหแล้วถามตรงๆว่าลุงวีเนี่ยจะตบไปถึงตอนไหนครับ
จนกว่าชีวิตผมจะหาไม่
งั้นผมขอเบอร์ลุงได้ไหม
ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้า ห้า
ขอบคุณครับลุงวี